สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคน อันนี้เพิ่นมาเบิ่งดวง เบิ่งดวงบ่ยายนี่
ค่ะ
เขาห้องอีหยังเกาะ
ดวงดวงดวงหนึงนั่นอยู่เทั้งเฮือนนะบ่เสียเงินใครดวง
เขาห้องอีหยัง อันนี้คืออีหยังเกาะยาย
แผ่นผ้าค่ะเพิ่นจะเอิ้นว่าแผ่นผ้าสายหนังน้อย
สมัยตะกี้แต่ก่อน
ยาเฮ็ดมาตอนนี้จะมาคนสร้าง มาศาลพระภูมิเขาคืนมันนี้ ศาลเขาขึ้นเอาจะให้ถามเยอะๆยาน่ะจะให้ถามเยอะ
แต่ถามแต่มองถือเลขถือเบอร์นี่ละยาสิมีทุกข์นุกกากบ่
ๆแล้วค่ะถือเลขถือเบอร์มันนี้แล้วค่ะ
ถามเรื่องลูกก็ก็ถามน้ำพอเพิ่นแล้ว
ว่าลูก
ถามเรื่องผัวว่าสิสอบสิได้
เรามาแต่สายยาย
จากบ้านม่วง
มันมองกุล
คันเอาถือมันถือว่าอันถือคู่หลานไทยไปนี่
มาแต่บันมองกุลพี่น้อง
ใช่ค่ะ
เบิ่งสุคนอยู่บ่นี่
ไม่ค่ะ ถ้าเธอจะดูก็ดูเลยค่ะ
โอ้บ่บ่ค่อยถึกเทื่อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออยู่เขาอยากมักแพงหมอดูก็ได้เลออกมาหา ได้เลออกมาหาอันเบิ่งหมอเบิ่งดวง นี่ครับขี่รถกระบะนี่นะมาครับ ขี่รถกระมากระบะออกมาหาเลเบิ่งดวงเบิ่งดวง นี่พี่น้อง ยกเขาอยากมากแพงหมอดูเพิ่นก็ขี่ ขี่เลาะหาลูกค้าบ่มีผู้ใดไปเบิ่งอยู่ตำหนักจังซี่ก็ ต้องขี่รถพี่น้อง ขี่รถกระบะจังซี่หาเบิ่งตามบ้านตามซองไปนี่แหละพี่น้องเศรษฐกิจยุค สังคมประเทศไทยเฮาเบิ่งเอารถพี่น้อง แห่งตกต่ำไปเรื่อยๆพี่น้องจักสิว่าจังใด เป็นบ่เจริญนะครับเป็น เจริญลงเจริญลงเรื่อยๆ แทนที่สิเจริญขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็เจริญลงเรื่อยๆเอียงก็ได้ ปกติหมอดูนี่เพิ่นสิมีตำหนักเด้พี่น้องเบิ่งนำตำหนัก ผู้ใดอยากเบิ่งก็เฮาต้องขี่รถไปเบิ่งแต่ซุมื้อนี้ต้องแล่นออกมาหาลูกค้าเอง หาคนเบิ่งเบิ่งเอารถพี่น้องสะท้อนถึงถึงอะไรบางอย่างในสังคมไทยนะครับ ยากนะครับยุคนี้ จักสิเฮ็ดจังไดเดือดร้อนไปเบิดซุคนพี่น้องเอ้าส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์ซื่อๆบ่ได้ไปพาดพิงผู้ใดแล้วก็บ่ได้ไปละเมิดลิขสิทธิ์ผู้ใดบ่ได้ไปว่ากล่าวผู้ใดนะครับผมอันนี้ก็คือ เฮ็ดคลิปขึ้นเพื่อเตือนสตินะครับผม สังคมเฮาว่ามันเป็นไปแนวใดณปัจจุบันนะครับผม พี่น้อง นี่เป็นการเบิ่งหมอดูแบบผ่าเอาส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ